ลืมกด สวัสดีค่ะ มาเบิ่งวิถีชีวิตของเราสองคนนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิมาช่วยก่อไฟให้เนาะ นี่นะคะ คนดังประจำซอยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทอดกล้วย 5 โมงแล้วบ่ทันได้ทอดเลย แม่ค้า <laughs> มาสวยมาสาย นางมาขายส้มตำดู
ว่าสิให้น้องมาอยู่
มาขายส้มตำคู่กับยายแม่ นาง ให้มันมาขายส้มตำเด้อ ยายตำบ่แซ่บแท้ เวลานั้นยายสิได้กินแน่ นี่นะคะ ให้มันมาทอดไก่ป้งไก่ป๊อบ หากินไปเด้ บ้านเฮาไป กล้วยก็กำลังสุกนะคะ งามๆ เลยนี่ค่ะ เฮาสิทอด เตรียมกล้วยเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่พี่น้องจ๋า จั่งใดเฮาสิได้ตามความฝัน เฮาก็เฮ็ดเด้เนาะ อยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากมีนั่น อยากมีนี่ <laughs> ลุงมนหัวเราะ <laughs> ก็ต้องเฮ็ดเด้บัดนี้ ตื่นตั้งแต่ตี 4 นะ แต่ว่าตื่นมาเล่นโทรศัพท์ <laughs> บ่ได้ว่าตื่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ ตื่นเสร็จแล้วบัดนี้ง่วง ก็นอนต่อ
ตื่นเช้า ตื่นดึก
ตื่นเช้าค่ะ
ตื่นสาย
<laughs> มีการวิจารณ์เหรอ นี่นะคะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ น้ำมื้อนี้ก็โชคดีค่ะ เปิดมาแล้วก็ขายได้เลยนะคะ สามแก้วแล้วพี่น้องจ๋า <sighs> เนี่ยค่ะ เราก็ใช้ฟืนนะคะ ฟืนเนี่ยก็มาจากกิ่งคูน กิ่งคูนที่มันเป็นงาน้อยๆ นะคะ แหนงๆ น้อยๆ จากบ้านเฮาเนี่ย ลุงมนเพิ่นก็ตัดไว้เนาะ แล้วเราก็ลิใบออกไว้ แล้วเราก็เอามาทำเป็นฟืน เอาไว้ใช้ยามนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราจะขายกล้วยทอดยามที่เขาจะลงเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้ก็ลุงมนก็ดังไฟให้ ไฟกำลังสิติด เราให้มันติดกันนะคะ ให้มันติดดีๆ นะคะ เราค่อยตั้งกระทะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนั้น 20 บาท นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋ากล้วยค่ะ กล้วยงามๆ เลยค่ะ หลายหวีอยู่เด้ งามๆ เลย เตรียมพร้อมแล้ว บรรยากาศนะคะ ใครจะมาก็มาเด้อ นี่ อยู่หม่องนี้ <laughs> ถนนโล่งโปร่งสบายนะคะ รถไม่ติดนะคะ มาเด้อ เบื้องหน้าก็สิเป็นป่ามันป่าอ้อยนี่นะคะ ร้านของเราก็อยู่หม่องนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็โล่งโปร่งสบายนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า วิถีชีวิตของเรา เดี๋ยวพามาเบิ่ง โล่งจริงๆเด้ บ่แม่นโล่งธรรมดา <laughs> โล่งจริงๆเด้ บ่แม่นโล่งธรรมดา แต่เราสิเช็ดตงเช็ดตู้ โอเค แบบแค่นี้แหละค่ะ